สวัสดีครับ FC ไผ่ทรีพ้อยต์สวัสดีเดือนใหม่ เดือนมิถุนายน มาว่ากันใหม่ในเดือนนี้ เดือนที่แล้วนะครับ ผมก็พาทุกท่านเนี่ยบวกกันเนี่ยหลายวันต่อหลายวัน ผลประกอบการโดยรวมทั้งเดือนนะครับ ใครที่ตามผมตลอดทั้งเดือนนะครับ มีกำไรอย่างแน่นอนสำหรับวันนี้นะครับ ก็มีบาส WNBA มาฝากกัน 1 คู่ คิดว่าคู่นี้นะครับ ถ้าใครตามเอาไปเน้นเอาไปเต็งเอาไปใส่หนัก จะมีกำไรกันอย่างแน่นอน จะเป็นคู่ไหนนะ มาติดตามชมแล้วฟังกันในคลิปกันได้เลยครับสำหรับพี่ๆที่ต้องการแนวทางบาสเกตบอลที่ให้มากกว่าทางด้านหน้าช่องแบบนี้ อยากมาอยู่ในครอบครัวไผ่ทรีพ้อยต์อยากมาสัมผัสบรรยากาศในกลุ่มง่ายๆเลยครับ ทางเข้าอยู่ใต้โปรไฟล์จะมีทางเข้าครอบครัวอยู่ หรือแอดไลน์มาที่ @ppoland แล้วก็ AI7 สำหรับคอบาสครับไม่ควรพลาดถ้าชอบในเรื่องราวของการลุ้นบาสลองเปิดใจเข้ามาครับรับรองว่าสดชื่นหวานฉ่ำการันตีกำไรอย่างแน่นอนสำหรับหนึ่งคู่ในวันนี้ครับ เน้นเน้นเนื้อเนื้ออยู่กันที่อันดับ 1 ของตารางอย่างนิวยอร์กลิเบอร์ตี้วันนี้ครับต้องเปิดบ้านเจอทีมที่ฟอร์มที่ไม่ค่อยดีนะครับ ในฤดูกาลนี้แข่งมา 6 ชนะ 1 แพ้ไป 5 แต่ดันนัดที่ชนะเนี่ยมันไปชนะทีมที่ต่อประมาณ 11.5 อย่างอินนาฟีเวอร์มาสมควรแพ้นะในเกมนั้นแต่ยังเบียดเอาชนะได้ วันนี้ครับต้องมาเจอจ่าฝูงอย่างนิวยอร์กลิเบอร์ตี้ที่ฟอร์มเต็งแชมป์นะครับอันดับ1นะปีนี้และปีที่แล้วเขาเป็นแชมป์มาด้วยบรรดาผู้เล่นหน้าเก่าๆก็ยังอยู่กันครบครับเบียนาสจวตเซบิน่าโยเนสคูนี่คือมือ 3 แต้ม การเล่นบาสสไตล์การเล่นของนิวยอร์กลิเบอร์ตี้เองเนี่ยคล้ายๆกับ Golden State Warriors ไม่ผิด มีการถ่ายเทบอลมีการลำเลียงบอลวิ่งสกรีนกันเนี่ยทำได้เป็นอย่างดี ผมได้ดูไฮไลท์แมตช์ต่างๆที่นิวยอร์กลิเบอร์ตี้เล่นครับ ในเกมเกมหนึ่งเนี่ยชู้ต3คะแนนเนี่ยไม่ต่ำกว่า 25 ลูก ลงไม่ลงลงไม่ลงค่อยว่ากัน แต่การทำ3คะแนนเนี่ยเปอร์เซ็นต์การชู้ตเยอะมาก บาสหญิงจริงๆ เขาไม่ค่อยนิยมการชู้ต3คะแนนนะครับ จะเน้นวงในซะเป็นส่วนใหญ่แต่นิวยอร์กลิเบอร์ตี้เนี่ยเน้นการชู้ต3คะแนนซะเป็นส่วนใหญ่ วันนี้ครับ rate เปิดมาเนี่ยอาจจะดูแพงแบบหูฉีกเลย ด้วยฟอร์มการเล่นอีกทีมหนึ่งฟอร์มการเล่นของคอนเนติเนสตันเองก็ย่ำแย่ เวลาแพ้ใครทีก็แพ้แบบยับยับเลย จุดที่ทำให้ทางด้านคอนเนติเนสตันเนี่ยมายืนอยู่แบบปากเขียวตรงนี้ได้ เป็นเพราะว่าพวกเขาเนี่ยมีการเทรดตัวผู้เล่นสำคัญออกไป ในฤดูกาลที่แล้วเนี่ยเขาคือเต็ง3ที่คว้าแชมป์ใน WNBA นะครับ แต่มาในปีนี้เนี่ยพวกเขาเนี่ยลังบวยลังท้ายๆในการคว้าแชมป์ ก็ดูแล้วครับวันนี้ 17.5 18 แต้มตรงนี้ ถ้าไม่มีมวยล้มต้มคุณดู ยังไงไงวันนี้ครับนิวยอร์กลิเบอร์ตี้ขี่และนวด ไล่อัด ไล่ยำทางด้าน คอนเทสซันได้มากกว่า 18 คะแนน ฉะนั้นนะครับ 1 ตัวเน้นๆ 1 ตัวที่เด็ดของไผ่ทรีพ้อยต์ในวันนี้ เริ่มต้นศักราชใหม่ เริ่มต้นเดือนใหม่ เดือนมิถุนาวันที่ 1 จัดหนักจัดเต็ม เอาไปที่ทางด้านนิวยอร์กลิเบอร์ตี้จะทำให้ FC ไผ่ทรีพ้อยต์ทุกคนได้สดชื่นกันอย่างแน่นอนครับ 1 ตัวเน้น1ตัวชัวร์ในวันนี้ ถูกจะจัดขัดใจสวนกับแนวทางที่ไผ่ทรีพ้อยต์ได้คิดวิเคราะห์และแยกแยะออกมาให้ เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ